ก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้นะคะครูได้ส่งคลิปไปให้แล้วแหละนะคะ เรื่องการเรื่องมาตราตัวสะกดนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวครูจะมาเฉลยใบงานในอาทิตย์ที่แล้วนะคะ แบบฝึกหัดที่ให้ไปนะคะ ข้อนี้นะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนอ่านคำแล้วระบายสีรูปหัวใจหน้าคำที่มีสระตามที่กำหนดนะคะคำที่มีสระเดี่ยวนะคะอ่าถ้าเป็นตรงเนี้ยหัวเสียนะคะ หัวเสียสระอัวเนี่ยนะคะเป็นสระ สระอะไรเอ่ย สระผสมนะคะ สระเอียเป็นสระผสมนะคะข้อนี้หัวแถว สระอัวเป็นสระผสม สระแอเป็นสระเดี่ยวนะคะ สระอัวเป็นสระผสมสระไอเป็น สระที่มีเสียงพยัญชนะท้ายนะคะคือสระไอนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถามว่าคำที่มีสระเดี่ยวก็คือตอบหัวแถว นะคะข้อนี้ คำที่มีสระที่มีเสียงพยัญชนะท้าย ตอบมะไฟนะคะให้ดูสังเกตให้สังเกต สระไอนะคะสระไอ นะคะเป็น สระที่มีเสียงพยัญชนะท้ายนะคะ ข้อนี้ใช่ไหม ไม่ใช่นะคะสระอะเป็นสระเดี่ยวสระอาก็เป็นสระเดี่ยว สระอะเป็นสระเดี่ยวสระเอือเป็นสระผสมนะคะดังนั้นเนี่ย มะไฟมะเป็นสระเดี่ยวสระไอเป็นสระที่มีเสียงพยัญชนะท้ายนะคะข้อนี้ก็คือมีส่วนผสมของ เสียงพยัญชนะท้ายนั่นเอง นะคะตอบข้อนี้นะคะ คำที่มีใส่คำที่สระผสม นะคะก็คือน้ำเกลือนะคะ ให้ดูให้สังเกต คำที่สองเป็นหลักนะคะสระแอนะคะเป็นสระเดี่ยวสระเอือเป็นสระผสมนะคะสระอิเป็นสระเดี่ยวนะคะ ต่อไปคำที่ใช้รูปสระอื่นเมื่อมีตัวสะกด นะคะ อ่ะเห็นไหมว่า อ่ะให้ให้ให้สังเกตตัวที่สองเป็นหลักนะคะนะคะตัวหน้าช่างมันสระอือ มีตัวสะกดไหมไม่มีนะคะตัวที่สองลือมีตัวสะกดไหมไม่มี นะคะ ต่อไปดออือมอดื่มดื่มเบกดื่มนะคะตอบข้อนี้เพราะว่า สระอือเหมือนกันเห็นปะอันเนี้ยถ้าไม่มีตัวสะกดเนี่ย จะมีแค่ออ่างสระอือแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มีตัวสะกดเพิ่มเข้ามาเอาออ่างออกแล้วเติมตัวสะกดเข้าไปจึงตอบข้อนี้นะคะ ต่อไปคำที่ใช้รูปสระเดิมแม้มีตัวสะกดนะคะ เรือพ่วงนะคะให้สังเกตตัวที่สองเป็นหลักนะคะพ่วง พ่วงเนี่ยพออัวพัวใช่ไหม พออัวพัวไปใช้สระอัวแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มีตัวสะกดเราเอา เราเอาอะไรออก เราเอา ไม้หันอากาศออกนะคะเติมแค่วอแหวนงองูนะคะ เรือดับเพลิงนะคะ สังเกตตัวสุดท้ายเป็นหลักเพลิงใช้สระเออนะคะ สระเออ อ่าเห็นปะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ มีตัวสะกดเราเอาออ่างออกแล้วก็เติมตัวสะกดเข้าไป แต่เรือยาวนะคะ เรือยาว ยาวตัวนี้นะคะ ใช้สระอานะคะ ใช้สระอา แม้ไม่มีตัวสะกดก็ใช้สระอานะคะ หรือมีตัวสะกดก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลย แค่เพิ่ม แค่เพิ่มวอแหวนลงไปนะคะ หน้าต่อไป ให้นักเรียนเนี่ยเขียนคำจากภาพและบอกรูปสระที่ปรากฏนะคะ รูปนี้รูปดอกบัวนะคะคำคือดอกบัว รูปสระคือรูปสระอ แล้วก็สระอัวนะคะ ต่อไปรูปมะลินะคะมะลิ รูปสระสระอะนะคะ แล้วก็สระอินะคะ ต่อไปกุหลาบนะคะ รูปสระก็คือสระอุนะคะ สระอุก็มาจากตัวนี้นะคะ สระอาก็มาจากตัวนี้นะคะ ต่อไปอาคารนะคะ อันนี้คือคำ อันนี้คือรูปสระ รูปสระก็คือสระอากับสระอา เห็นไหมสระอากับสระอา ต่อไปเรือใบก็คือสระเอือกับสระไอนะคะ หน้าสุดท้ายนะคะ ให้นักเรียนเขียนเสียงสระที่ ประสมอยู่ในคำที่กำหนด นะคะ อันนี้คือรูปสระ อย่างเงี้ยเรียกว่ารูปสระ แต่แบบนี้เรียกว่าเสียงสระนะคะอ่ะตัวอย่างฉุกเฉินนะคะ ฉุกก็คือเสียงอุ เฉินเสียงเออนะคะ มดงาน มดคือเสียงโอ งานคือเสียงอานะคะ เซ็งคือเสียงเอ แซ่คือเสียงแอนะคะ โด่งคือเสียงโอ ดังคือเสียงอะ ฟูคือเสียงอู ฟ่องคือเสียงอ สุดท้าย สวนคือเสียงอัว และครัวก็คือเสียงอัวนั่นเองนะคะ อันนี้นะครูก็เฉลยในงานสัปดาห์ที่แล้วที่ครูเนี่ยได้ ได้ให้ใบนะคะ